สบายดี สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดรีมสาวลาวหนึ่งแปดคือเก่าเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก็อยู่ต่างประเทศทุกคนเนาะหลังจากที่ไปมาแต่แก่งคันสูงเนาะพี่น้องตามฮอย นักร้อง ดังน้องแอมชลธิชาเนาะพี่น้องเนาะครั้งแรกกินลาบปลาคังต้มปลาคังก็แซ่บหลายมื้อนี้เราตอนนี้เราอยู่ศรีสะเกษเนาะจ้ะพี่น้องหลังจากที่ตอนนั้นน่ะพาแม่เรื่องมาเบิ่ง อันหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหละพญาดอนอยากมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าพาเพิ่นมาเที่ยวนี้ก็เลยมามาเบิ่งเนาะเพราะว่าหมออันเขาเจ้ามีการแสดงอยู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องไผเห็นก็ทักแหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอฟ ซี ว่าเห็นน้องดีอยู่แต่บ่กล้าทักทักได้เด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้เราก็สิพาพญาดอนไปเบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่า พาพญาดอนมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งกับนี่ก็เบิ่งเบิดซุคนในวงนะจ้ะพี่น้องก็สิเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องพาไปปูสาดปูเสื่อเด้อพี่น้อง ว่าสิพาไปหน้าร้านมื้อนี้เนาะแต่สิได้อยู่ทาง ตอนนี้สดินอยู่ทุ่งนาเด้บ่อนจอดรถเขาเจ้าเป็นทุ่งนาได้ นี่ บ่อนจอดรถอยู่ทุ่งนา เอ้าไฟดอนอยู่ไส พอว่าหรือไม่พอ ปวดเหี่ยว ไฟดอนครับปวดเหี่ยว เพียแม่ว่าจังเพีย มีเรื่องมาหอมสูงกันได้พี่น้อง
มาหนาสดมันเอาเลย
เอ้าจะขึ้นมาท่า พี่น้องอันมาก็ไปเฮ็ดเรือเลยกับพี่ดอนเนาะเพิ่นไปอยู่ทางพุ่น มื้อนี้มาหกโมงกว่าพี่น้องมาปูเสื่อปูสาดถาเด้อ เขาจะว่า มื้อนี้น่ะสิพามาเรื่องพี่ดอนลุยหน้าหาดได้พี่น้องมื้อนั้นมาบ่ทันหอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล ฝ่าฟันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหนาว พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะซึ่งว่าอยู่โรงเรียนมัธยม โพนค้อเนาะพี่น้องอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องไปไป ถ้าอยากขับในงานนะพี่น้องซึ่งว่าเป็นงานอันนี้เนาะ งานก็จะอ้อมสังกะสีพี่น้องเดี๋ยวเอากะ สิไปเบิ่งซื้อตั๋วกันได้พี่น้องเอ้ย ตั๋ว ถ้าก็มาศรีสะเกษครั้งแรกเด้อพี่น้องซึ่งว่าบ้านศรีสะเกษก็เป็นบ้านเกิดอุ๋งอิ๋งพอดีนะพี่น้องเนาะ มาแสดงอยู่บ้านเกิดเจ้าของนะพี่น้อง พี่น้องยางขับไปในงาน เรื่องใส่กรอบนะ ในรถ
เป็นหมูค่ะเป็นเนื้อไฟดับ
ไม่ได้จักบาทจ้ะ
ไม่ละยี่สิบค่ะ
ไม่เอาเยอะแม่
ไปเจอเขาให้ลำน้ำหนองน้ำที่เขาของใหม่ๆเลยโดนเต็ม
แม่เขาที่บอก มากับคุณเสบียง ให้พอได้ไหม เอาเนื้อเนี่ยเอาเนื้อเด้อหมูเอาเนื้อไปเนาะ
ผมเร็วๆใหม่ พายุมาฝนนี่หายคน น้ำเพียงพี่นะรถนี่หมด เรือเครื่องขั้นเลย ซ้ำมันละกับระเบียบ
เสบียงมันได้จ้า
จนเราให้ของเราตั้งแต่ตั้งหมอลำมา ตั้งแต่ตั้งหมอลำมา
อ่าโหด อ่าโหดแล้วใครกินนะ เอาขอจี้นะจอง สองก่อน พี่น้องอันนี้ไปซื้อเสบียงก่อนเนาะก่อนเข้าไปโอ้ไม่ได้ซื้อใส่ของ เพราะว่า บัดเลิกไปแก่หิวหันเด้
ค่ะแม่นค่ะ
จักบาท
ร้อยสามสิบบาทจ้า เอาละสิบบาทจ้า
พี่น้องตุนตุนเสบียงนะกับสิเขางาน ได้หนัก พี่น้องตอนนี้ก็มาเลย เด็กหน่อยนะหกสิบบาทคนใหญ่เรื่องลอยแต่ว่าจะถ้าหลักลายไปจับจองสถานที่ก่อน จับจอง หนาหารมีคนจองอะ พี่น้องตอนนี้นะฮะนี่ก็จองแล้วเขามีทั้งกลาง นะฮะนี่ก็จองแล้วไหม หน้าฮะมีคนจองเลยพี่น้อง แต่ถ้าว่ามาไหว เขาเจ้ากำลังตั้งเวที พี่น้องหาคนมาเดินไฟ หาให้เขาจะจองเห็นบอกเขาจะเพียน
อาหารก็ได้แล้ว
โจก็มีพี่น้อง เมียน้อยบอสอยู่ บ่มีมือแดงไฟที่ว่า จับจองสถานที่เลยค่ะพี่น้องตอนนี้ โอ้มีของดีได้นี่ พี่น้องว่า เบิ่งข้าวจี่ ไม่สิกินข้าวจี่นำหาดอกข้าวจี่มันฮ้อนนะป้อ มีข้าวเหนียวเลยค่ะมีหมูปิ้ง
มาซีมลูกพญาดอน อันนั้นใส่กรอบ
ใส่กรอกก็ได้ค่ะ เนื้อแดดเดียว กินก็ มาเด้อพี่น้อง
น้องมาเด้อ ป้าพญาดอนจัดเต็ม ใส่กรอบ
ข้าวจี่
ก็สวยเนาะ ใส่กรอบบานนึงบ่
ใช่ไหม
เว้ยสมเด้อ
จองแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว รถเขามาออกมา เดี๋ยวแกงไผ่ เดี๋ยว
พี่น้องเขาเจ้ากำลังตั้งเวทีอยู่มึงนะเขาเจ้าขึ้นคนได้ขึ้นตัง หน้าฮ้านมีคนจองแล้วพี่น้อง เขาเจ้าบอกว่า เมียน้อยบอสโจเขาเจ้า ไก่กาแฟ จอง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  จองเรียบร้อยแล้วจ้า สองเถาที่เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่เด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อจ้ากินข้าวกินข้าว
เครื่องไว้ก่อน
กินข้าวพ่อจะเคยเบิ่งอยู่บ่จ้ะน่ะ ครั้งแรกเด้อพี่น้องพญดอนนะเป่าหน้าฮ้านหมอลำเด้อจ้า กินข้าวกินข้าว พี่น้องฉันเดี๋ยวจะไปหาซื้อน้ำมาช่วยเพิ่นกันเนาะ บรรยากาศตอนนี้เนาะ เป็นงานอันอ้อมนะพี่น้องอ้อมสังกะสีค่าบัตรหนึ่งร้อยบาท เรากำลังตั้งเวทีอยู่จ้ะ ฮะ
แน่นอนแน่เลย ขนาดเมื่อคืนยัง อยู่ราศีพอ พอมาอาบน้ำเมื่อเช้ารู้แล้วช้ำหมดเลย มันเก็บของรีบเนาะที่ว่าลมฝนแรงอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศภายในงาน เขาจะตั้งฮ้านอยู่นะพี่น้องกะ มีคนจองแล้วนะฮ้านนะ ถ้าดิมก็เลยบ่ได้หน้าฮ้านแล้วจ้ะโอ้ยบรรยากาศตอนนี้เนาะเป็นได้ตื่นเต้นอยู่บ่เนาะ
ตื่นเต้นพี่น้อง
ตื่นกับเต้นเด้อจองหน้าที่หน้าฮ้านบ่ได้อีกแล้วพี่น้องเขาจะจองไว้แล้ว
วันนี้ต้องเต้นแน่นอน
มื้อนี้เต้นเอ้าเอ้าเอ้า เขาจะตั้งเวทีค่ำเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนน่ะเด้ น่าสิแม่นเนาะต้องรอให้อันนี้บ่นักเรียนเลิกโรงเรียนเลยก็รอให้ อันนี้ก่อน ดูทางหลังดิมก็สิเป็นแสงไฟ พาพญาดอนหน้ามาได้พี่น้องจักหน่อยว่าหักบังสั่งเวียงเนาะพี่น้องเนาะต้องพามามาสอง นี่พี่น้องเขาจะใช้เวทีอยู่
เต็มเต็ม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะจ๊ะ
เต็มมาเด้
มีคนจองหน้าฮ้านก่อนแล้ว ต้องรถเขาเจ้าสิออกฮุบสาดแลน <laughs> แต่ว่าหลีกเด้อเขาทางเด้อสั่น เนาะ นี่นะพี่น้องเขาเจ้ากำลังลังมานะ กำลังลังมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าก็ถือสะบอกเสบียงมาเด้อพี่น้อง พี่น้องตอนนี้กะเขาจะยังตั้งเวทีเนาะนี่กะโปดได้บอลเรียบร้อยก็คือสิอยู่วางกลางเนาะมันจังเสียงมันจังดีพี่น้อง ถ้าต้องแนมเบิ่งว่าจอนี่จะอยู่ทางซ้ายถ้าต้องอยู่วางนั้นเสียงได้สิได้เข้ามาสม่ำเสมอทั้งสองข้าง
เสียน
ไม่ได้ดอนว่าสอดแจ้งแน่มื้อนี้ สอดแจ้งอยู่ค่ะ จับปุ่มอะสอดแจ้ง
ถ้าฝนบ่มาก่อนสิแจ้งพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมากับตากฝนว่ะ
ฝนมาก็สิแจ้งเลยแหละ
พี่น้องเริ่มลเริ่มล่องไฟแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเริ่มล่องไฟแล้วพี่น้อง เริ่มลองไฟแล้วจ้า พี่น้องเขาจะบอกให้ออกก่อน เขาจะให้ออกก่อนเขาจะสิตรวจกระเป๋าด้วยจ้าพี่น้องนี่ เขาจะให้ออกก่อนด้วยจ้า พี่น้องสิไปซื้อบัตร เด็กหกสิบผู้ใหญ่หนึ่งร้อย ได้ได้บัตรนะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้บรรยากาศซื้อบัตรเนาะนี่ ซื้อบัตรเลยกาสิเขาแถวได้บัดนี้เขาจะตรวจกระเป๋ากันนะพี่น้อง นี่ บรรยากาศครึกครื้น นี่พี่น้อง
ว่ามันเป็นน้องแล้วมาโตหั่นล่ะบ่ซื้อก็ได้
กำโอ้บัดออกมาจังซื้อกำลังสิเขาได้พี่น้องเรียบร้อยเลยได้อจ้ะ <laughs> สแตมป์แขนแล้วกำลังสิเอาเวทีขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง มาพี่น้อง คนเขาจะกำลังลังมาเลยพี่น้องกำลังลัง ไม่ได้พอ ตื่นเต้นที่แบบเตรียมเต้นเด้อ พี่น้องตอนนี้ก็เอาขึ้นแล้วนะจ้า ขึ้นมาแล้ว เวทีขึ้นแล้วจ้า พี่น้อง พี่น้องเริ่มแล้วเริ่มซาวเซ็กเซ็กซาวแล้ว เซ็กซาวแล้วจ้ะพี่น้อง ปาด อยู่บนหัวใจสิว่าอยู่ แม่ตู่ลำโพงพี่น้อง โอ้ เต็มเต็มทางนี้ มือกลองกำลังเช็คซาวเลยพี่น้อง กำลังเช็คซาวอยู่เด้อพี่น้อง พี่น้องตอนนี้อุ้งอิงกำลังออกมาเด้อจ้า
ผู้ใด
กำลังออกมาเด้อ น้องอุ้งอิงกำลังออกมาจ้า พี่น้องคนกำลังมาเด้อ บรรยากาศกำลังหลั่งไหลเข้ามา นี่
ขี่ใบมาหอมจนว่ายอมถึงน้องคนนี้แอบแล่นน้ำเขาที่คันสิจบแบบนี้บ่เท่เด้ออา เมื่ออายคิดน้องสิไปห้องสิงานกับผู้ชายหน้านั้นเคยทำให้เสียใจที่ตัวที่ต้องแอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจฮักใครบ่ฮักจริงสิตามสิใส่อายคือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เท่ดอกนะ
น้องอุ๋งอิ๋ง
สิให้มันจบแบบใด ถึงสิใจน้องแท้ หากเว้าว่าฮักฮักกันสักมาเป็นคนหรือมาเว้ามา ดี ที่ไม่มาหอ
เครื่องดื่มโสมมาถึงแล้วนะจ๊ะ หลังจากห่างหายไปโดนมือโดนเว้นครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเปิดไฟ
เย้เปิดไฟพี่น้อง
โอ้ยแบบที่นี่ ผู้หญิงเราเปิดไฟทุกๆครั้งถ้าเราเปิดขึ้นเราจะทำอะไรลูก โสมโอทีโสมโอทีชีวิตโอเลย
น้องตอนนี้สปีก็นั่งอยู่กับแม่กับพ่อนะจ้ะ
บีรวม วิตามินบี ผสมสารสกัดจาก
ไฟแวบแวบแวบพี่น้อง อันน่ะเขาเจ้ากำลังเล่าเซ็ก
โสม มื่อนี้พี่น้องมาหากำลังเชียร์ในใจวันนี้เป็นบุญพระป่าพระป่าโรงเรียนซึ่งน้องนุ้งอิงเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่นี่นะครับลูกหลานของพี่น้องชาวบ้านโพนค้อพี่น้องชาวหนองคู
นี่เดี๋ยวพี่กำลังจะติดตามกัน เอ่อ
อุ๋งอิงว่าสันดีใจบ่ ดีใจเป็นปลื้มสุดๆเลยผมบอกว่านะครับได้กลับขึ้นมาโรงเรียนหลังจากพาไปตะลอนตะล่อนอยู่
ไปโรงเรียนเก่า
สองเดือนเลยทีเดียว จะเข้าคอนเสิร์ต
สองเดือนจากเขาสามเดือน
จะเข้าสามเดือนแล้วนะครับฝากลูกฝากหลานในเด้อ นะครับมือวันที่ตอนนั้นก็ได้กลับมางานโรงเรียนห้องสงกรานต์บ่ ดีหลังมา สอยงานโรงเรียนวันมือสงกรานต์เนี่ยเนาะ
อืม
วันที่สิบ
แม่ แม่คุณครูเท่านั้นเกษียณ
พี่น้องคลิปนี้ก็พาพ่อกับแม่ข้ามโขงมาเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเนาะจ้าก็ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เด้อทั้งรวมทั้ง เอฟ ซี สาวน้อยและก็ เอฟ ซี ทุกคนนำพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย